สวัสดีครับพบกับโปเกมอนทีวีเกมเมอร์วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft
ไปตามคนมาช่วยเร็ว
นี่ครับเซิร์ฟผมเอง
เจ้าพี่
ผมจะไม่โกงผมจะไม่โกง
หายหัวไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ
ผมจะไม่โกง
ก็ท่านชายอาจจะสิสลบอยู่ในสวนเหมือนจะโดนทำร้าย
ผมก็เอ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วใครทำร้ายท่านเหรอจ๊ะ
หมู่บ้าน เอ บี ซี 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 พีระมิด
เฮ้ย
อืม รีบไปโดนเลย รีบไปโดนเลย เจอแกะ อือทะเลทรายจะมีแกะสักตัวไหม อาหารก็ไม่มี โอ้ย ไม่น่ามาอยู่ทะเลทรายเลย มีกระต่าย โอ้ย กระต่ายมาอยู่ได้ไงเนี่ย สวัสดีเพื่อน
ท่านหญิงหายไปไหนเนี่ย
อืม โอ้ย นั่งนั่งนั่ง
ประคองท่านชายเข้าไประวังสิ เร็วๆเข้า ค่อยๆระวังระวังหน่อยสิ โอ๊ยต้องให้ฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ย
เอ้ย ผมก็ได้โกงมาแล้วนะ
ท่านหญิง
อือ ที เอ็น ที ที เอ็น ที ที เอ็น ที ออกคืน อ่า ได้ ที เอ็น ที อยู่แล้ว ฮ่าฮ่า โอเค
โอ้ย เร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บัวบอกพี่ชายอาจถูกทำร้ายเกิดอะไรขึ้น หม่อมฉันไม่ทราบเหมือนกันมั้งคะไปตามหมอมาเร็ว มั้งคะ เดี๋ยวเติม
โอ้โห ของนี่
น้องหญิงลำพาล่ะ
เน่าหมดเลย
จริงด้วย ท่านหญิงลำพา ท่านหญิงลำพาหายตัวไปมั้งคะ
เอาไปเถอะ มีของให้เก็บก็ยัง อู้ย เดมอน มีของให้เก็บก็ดีแล้ว โอ้โห
ส่งคนมาข่มเหงฉันจ้ะ
H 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 อือหือ อีกยาวไกล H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  เป็นไงเป็นไง อือ เดี๋ยวคนขโมยขนแกะมันเนี่ย ขนแกะมันต้องเบาไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น คนอะไรเนี่ย
น้องหญิง ท่านหญิงมังคะ น้องหญิงอยู่ที่ไหน ท่านหญิงมังคะท่านหญิง
ประหยัดหน่อย
นี่เองสองคนออกไปตามหาท่านหญิงลำพาทางนู้นปะ น้องหญิง น้องหญิงได้ยินไหม
อืม หีบนี้น่าจะช่วยได้ ไม่ใช่
นาย
หีบนี้ช่วยได้อยู่แล้ว
แบบนี้ทำไม
อืม อิช เรียบร้อย ไงเอา อือ มันเล่นตะลุยผ่านด่านยังไงไม่รู้อะ อืม ฮึบ โอ้ยถอนด่านมันก็ได้ เฮ้ย นี่ เออ อิช ต้องเอ้ย อืม เอ้ยโอ้โหย โอ้ยตกหลุมเนี่ยอืม อืม ระเบิดคงจะช่วยได้ อิช เออ เออ อิช อืม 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 อิชอิชอิช โอ้ yes อืม อืม ขอหยิบหน่อยว้าย โอ้เอ้าเฮ้ย ทำไมมันไม่เกิดที่เดิม พอจำได้ทางนี้ทางนี้
ท่านหญิงมั้งคะท่านหญิง
เอ้า
ท่านหญิงมั้งคะ ท่านหญิง
นั่นไง ของไม่หายเลย ก็ยังดีของไม่หาย ของไม่หายก็ดีแล้วนะครับ
คุณมาลัย
โอ้
มีอะไรมั้งคะท่าน
วิ่ง
เปล่าจ้ะ
โอ้ยสเกลตัน
ช่วยด้วย
เออ เนอะเราต้องผ่านคืนนี้ไปก่อน
หายไปไหนมามั้งคะ
โอ้ยที่ขูดเพชรอีกไหม
เป็นอะไรใครทำอะไรน้องหญิง หญิงไม่รู้ มีคนจับตัวหญิงไป
ช่วยด้วย
หญิงค่ะ
ช่วยด้วยครับ หมู่บ้าน MPC ขโมยบ้านหลังนี้ไปอยู่ดีกว่า ใช่ใช่ใช่บ้านหลังนี้สวย ฉันก็จะไม่ให้พวกแกเข้าหา ฉันไอ้โกง เฮ้ยนี่ไงที่นอนไว้ตรงนี้โอ้โหแจ่มเลย
ใครกัน ที่มันกล้าทำเช่นนี้
โอ้ยไม่ต้องเอาหีบมันหรอก
มันปิดหน้าปิด
มีแบบที่นอนด้วยแบบ
ดีที่หญิงเอาไม้แทงขามัน
เจ๋งอะ เออมีอะไรมาดู โอ้ย
หญิง
ไปขโมยของแป๊บ
พี่ว่าน้องหญิงควรรีบทูล
เก็บเก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บมันเลยเก็บเก็บพวกนี้ให้หมดเลย เก็บ MPC หมดอะพระราชาเขาเข้าอันนี้ไหมอ่ะอ่ะ ช่วยกันหน่อย
ถึงหญิงจะหนีรอดออกมาได้ แต่เรื่องสาว
สายมันหล่น ถูกแล้วว่าสายมันต้องหล่น
คนยิ่งนะ
เก็บเลย
ตราบาปติดตัว
เก็บเลยเก็บเลย
คนใจ
เก็บเลยเก็บพวกมันเลย เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวเข้าปราสาทเดี๋ยวเข้าปราสาท
นึกแล้ว
เอาเอาเอาไม่เอาไม่โกเข้าปราสาทแบบ
แทงที่ขามันเปลี่ยนเป็นมีดคมๆแล้วมั้งคะ
เข้าไปดิ
จะได้แทงแทงแทง
โอ้มันมาแล้ว
มันจะได้ไม่คิดชั่วกับใครอีก ไม้แทงที่ขา
อุ้ยแกะแกะแกะ อุ้ยขอก่อนก่อนแกะขอก่อน เก็บมันเก็บแกะเก็บแกะเก็บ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 เลยเก็บเลยเก็บแกะเลยอือหือ แกะหายอ่ะแกะตัวเดิมไป
ความสุขของเราต่อไป
เก็บเลยนะเก็บเลยเก็บเลย เออเก็บเก็บ ขอแกะหน่อยแกะอือหือ หวัดดีหวัดดีชื่อแกะเหรออุ้ยฉันไม่ได้ชื่อแกะฉันชื่อแมงมุม เออชื่อแมงมุมอะไม่ชื่อ ฉันไม่ได้ชื่อโปเกมอนคีเปอร์ อุ๊ยอุ๊ย go go go
ไทยอาร์ตี้ปูริปอดเมืองไทยร้อนฝุ่นเยอะโคเบตาเบตาซึหน้าก็มันเป็นสิวด้วย
แมงมุมไล่ตามมา ขุดดีกว่าแมงมุมไม่รู้ โอ้นี่ไม่รู้ อู้ วิ่ง วิ่งอย่างเดียวครับ วิ่งอย่างเดียวครับ อืมวิ่ง
Little Cook Light เส้นพร้อมรับประทานมีจำหน่ายแล้ว
โอ้ วิ่งอย่างเดียว
สาขา
เออ บ้านไหนสักที่ครับขอบ้านหน่อย เออ มีไม้มาเลย พวกแกมันจนไม้ ไอ้พวกอ่อน
สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้น
ใหม่ ครั้งแรกกับเรโซนา Motion Sense ที่ให้คุณหอมสดชื่นทุกครั้งที่ขยับ
เติมอาหารก่อน
ด้วยไมโครแคปซูลที่ระเบิดความหอมยาวนานตลอดวัน ให้คุณหอมสดชื่นขึ้นทุกครั้งที่ขยับ เรโซนาไม่ทำให้คุณผิดหวัง
โอ้โห
ขับคันนี้โดนมองไม่เลิก ไม่ได้มองคนนะ มองรถ ออกสายอะจะถึงก่อน ยิ่งเพิ่มฟังก์ชันล้ำๆยิ่งประหยัดได้อีก ใหม่ Mazda สาม Skyactiv
Feel the drive. Mazda.
ผิวสว่างใสดูมีออร่าล้ำ ต้องทำกี่ทรีทเมนต์เหรอ
ใหม่ L'Oreal White Perfect Clinical รวมสามแนวคิดของ ไอ พี แอล ช่วยลดเลือนจุดด่างดำกลูต้าช่วยให้ผิวดูมีออร่า Peeling ช่วยให้รูขุมขนดูเล็กลง
วิ่งอาหารเต็ม
ผิวออร่าล้ำไกลจุดด่างดำแบบ White Perfect Clinical ผมสวยเลือกได้กับ
อ่า อาหารไม่เต็ม
Hello Kitty มาสะบัดผมสวยหอม
เราไป
พร้อมรับฟรีเมื่อซื้อซันซิล
ต่อเลยต่อเลย
เคลียร์ โดฟหรือเทรสเม่แลกฟรี Hello Kitty Flower Fantasy รีบสะสมให้ครบนะ ถึง หก เมษายนนี้
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์ และเขามีคอลลาเจนด้วย เนียนเลย คอลลาเจน coffee จากเนเจอร์กิฟต์
มาดูซิว่าที่ยาโยอิมีเมนูหลากหลายกันแค่ไหน เริ่มจากราเมนแชมเปี้ยน หรือนี่เซตซาบะกระทะร้อนชา เบนโตะเซตอัดแน่นแน่นเซตวิงแซ่บเยอะนั่นเนี่ย
เออ แล้วมีเมนูอื่นอีกไหมครับ
อุ้ยไปอยู่เลยบุม
มีอีกหลายเซตที่ยาโยอิค่ะ
เลือกไม่ถูกเลย
ไม่มีไม้อ่ะ
ยาโยอิเซตอร่อยของทุกคน นี
creeper ระเบิดไม่คุ้มอ่ะ
่ซอสหอยนางรมแม็กกี้
เออขอแค่ไม้เดียวก็พอละอุ้ย วิ่ง ไม่อยู่แม่งแล้วอุ้ยซอมบี้ดังหน้า อุ้ยช่วยด้วยครับ
คำสารภาพเท็จจากผู้บริสุทธิ์ทำให้เขาต้องสอบสวนคดีใหม่
ดึงดึงดึง
เหนียนฉาวเซินน่ะเป็นแค่บัณฑิตไม่น่าไปมีเรื่องกับสาวใช้ได้
ดึงดึงดึง
แต่ทำไมเมื่อไม่ได้ทำผิดแล้วกลับยอมชดใช้ชีวิตทดแทนล่ะครับ
ไปดีลบลบลบ
ยังไงเจ้าหมอนั่นก็ลงชื่อรับผิดไปแล้วอยู่นี่มันต้องตายไปศาลไคฟงมันก็ต้องตายเหมือนกันนั่นแหละ
อือหือ ดักหน้าอีก
เปาบุ้นจิ้นตอนท่องยมโลก พรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเสนอเป็นตอนแรก
ทำไมที่นี่สัตว์ร้ายมันเยอะจัง
ต่อจากนี้ไป
โอ
ข้าจะเป็นท่านชายเทพยิ่งยง
้ย
ตลอดกาล
กลับบ้านเดิม
เราเข้ามาในวงการนี้เป้าหมายเราคือเงินเงินเงิน
แต่ครั้งนี้มันต้องเริ่มต้นจากความรักเว้ย
ถ้าลูกไม่รีบตกล่องป่องชิ้นกับท่านชายเทพแล้วก็มันอาจจะไม่
อืมเรียบร้อย
ท่านชายกำมะลอเริ่มสองมีนาคมนี้
โอ้ อืมสังเกตได้ไหมเนี่ย
ดีแท็ซูเปอร์สี่
โอ้ย
จี
ผมก็ขออภัยไปด้วยนะครับ ผมขอเกินก่อน
ดีแท็ ซูเปอร์สี่จี
อุ้ยไม่มีอะไรเลยที่จะเหลือแล้ว อือหือ
ดีแท็ ซูเปอร์ สี่ จี
พี่หญิงมีอะไรเหรอคะ
โอ้
พี่หญิงรู้เรื่องอะไรหรือเปล่า ไม่จ้ะ
โอ้ย
น้องหญิงรีบเปลี่ยนผ้าเถอะ
ก็ไปที่เดิม
พี่ขอตัวไปดูแลพี่ชัยอัดก่อน
โอเค ก็ ก็รอไปแล้วนะครับ เอาทางไปทางเดิมเลยครับพี่ ทางเดิม นี่เดิม เออไปเล่นเนอะ บลิมโบโบ เอาไปเอาไป
ท่านหญิงมังคะ
โอ้ยซอมบี้หายหมดเลยโว้ย
ทรงเปลี่ยนผ้าเถอะมังคะ
อ้า คนร้อนนี่หว่า โอ้ no
ท่านหญิงมังคะ ท่านหญิงทรงคิดอะไรอยู่มังคะ
ก็ดูในนี้ <laughs> ในนี้ของดีนะครับ บอกให้ เขาเคยแบบเกรียนไง เออ นี่ เป็นไง
ฉันอยากรู้
แอปเปิล แอปเปิลทำแอปเปิลทองได้แล้ว
มันเป็นใคร ถึงหาญกล้าได้ถึงเพียงนี้ โถ
บ้านที่มันมีหนังเสือ
ท่านหญิงทรงทำพระทัยให้สบายเถอะมังคะ หม่อมฉันเชื่อว่า
จองบ้านกัน
อีกไม่นานเราต้องจับตัวคนร้ายได้แน่ๆมังคะ
อือหือ ผมไม่โยนทิ้งเออ ใส่กางเกงชุบ เป็นไงเท่ขึ้น โอ้โห
เออ
เป็นไงเป็นไง
อะไรหรือมังคะท่านหญิง ช่วยอะไรหญิงทีสิ
โด ที่เกตอยู่ในปราสาทครับ โอ้ย
ใบฝรั่ง
ที่โคตรเล็กเลย
ฉันโขลกกับน้ำปูนใสไม้พี่ทาแผล แล้วนี่ เสื้อผ้ากับถุงเงิน พี่หลบไปซ่อนตัวแล้วก็รักษาแผลให้หายสักพัก ฉันจะบอกพ่อกับแม่เอง ว่าพี่ออกไปหางานทำ
โอ้ย หาอย่างอื่นกัน
ฉันไปละ เดี๋ยวออกมานานพ่อกับแม่จะสงสัย
นี่ก็โลก นี่อะไร มีถ้ำด้วยโอ้
เอ็งโกรธอะไรพี่
มันมีถ้ำด้วยนะ
บิว
เสียงปรุง
เดี๋ยวค่อยตกแต่งเพิ่มแล้วกัน ได้ละเนี่ยเป็นที่เอ้ยด้านนี้ดิ
ท่านหญิงจะไปไหน พี่ปรุง เจ็บมากไหม
ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ กันนะ
แต่ที่เอ็งโกรธพี่นะสิ พี่ทนไม่ได้
ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมครับ ผมก็ขออภัยที่ผมไม่ได้ลงคลิปนาน
แผลที่ขาจริงๆด้วย
ผมก็เป็นไข้สอบ สอบนะครับ ผมก็สอบด้วย ก็ขอบคุณที่รับชมครับ
ฉันจะไม่ได้โกรธพี่อะไรมากนักหรอก
ขอบคุณครับ